โอเคค่ะ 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 โอเคปะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมหลังจากที่แอดไม่ฝันเห็นเกินเกินหัวข้อไว้ว่า ได้มาร้านตัดแต่งทรงผมหรือว่าตัดแต่งซาลอนนะครับผมที่อำเภอพิบูลรักษ์นะครับผมอยู่ในพิบูลรักษ์เลยนะครับผม อ่าเมื่อนี้แอดก็สิได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางนะครับว่า บ้านเลขที่หรือว่าเลขที่ห้องที่ร้านตัดผมหรือว่าร้านซาลอนนะครับผม ที่แอดไม่ฝันเห็นฝันเกี่ยวนะครับผมลุ้นนำกันนะครับว่า จะ ได้โตใดนะครับผมล่าสุดนะครับเพิ่นก็มีชุด ให้เช่านะครับแอดใหม่ก็เลยว่าจะเช่าอยู่นี่เลยนะครับผม เช่าชุดมาไหว้ปู่ย่าหรือว่ามาร่ำให้ปู่ย่านะครับผม อ่า นะครับผมนี่ก็เป็น ภายใน ของ ร้านตัดแต่งทรงผมนะครับส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่นะครับผมเพิ่นเพิ่งกลับมาจาก กรุงเทพนะครับได้ไปแข่งตัดแต่งทรงผมนะครับผมได้รับเหรียญทองหรือว่ารับถ้วยทองนะครับ เป็นถ้วยแรก ในจังหวัดอุดรเลยนะครับเพิ่นเพิ่นก็ได้รับมานะครับผมเดี๋ยวแอดจะพาไปชมนะครับผมนะครับ เป็นถ้วยทองนะครับผมที่ได้รับมาใหม่ๆเลยนะครับผม อ่าหลังจากที่ไปแข่ง ตัดแต่งทรงผมที่ กรุงเทพหรือว่านนทบุรีนะครับก็ได้รับถ้วยทอง นะครับ สำหรับการตัดแต่งทรงผมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูนำกันนะครับผมว่า จะได้ตัวใดนะครับผม สวัสดีครับผม เมื่อนี้ก็สิได้ขออนุญาตให้ แอดใหม่เล่าความฝันย้ำความฝันให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนี่ฟังบ่จบฟัง นิดๆหน่อยๆนะครับบาดที่นี่ก็เลยพาไปร้านแล้ว นะครับก็สิได้แนวทางแล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นแถมมาให้พร้อมอายุพศ วันเกิดเพิ่นก็ให้มาเนาะ อืมแล้วบอกความฝันย้ำให้อีกจักรอบหนึ่งแหน่เพราะว่า
เดี๋ยวแอดจะเว้าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ แอดก็ได้ฝันว่าแอดได้ไปเฮียนของคุณพี่เพิ่นนะคะ ไปถามว่า คุณพี่เพิ่นมีกางเกงที่ว่าจะไปรำบวงสรวงให้ปู่ย่าบ่นะคะ คุณพี่เพิ่นก็เลยบอกว่ามีให้เขามามาเบิ่งเอาว่าจะถูกใจบ่ บัดทีนี้แอดก็เลยไปถาม แอดก็เลยถามคุณพี่ว่าแต่งแต่งหน้าให้หนูนำแหน่ เพราะว่าหนูแต่งหน้าบ่เป็นบัดทีนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าได้ได้ บัดทีนี้หนูก็เลยสิถามเพิ่นว่าราคามันจักบาท หนูก็เลยตื่นก่อนก็เลยบ่บ่รู้จักว่าราคามันจักบาท
อ๋อ แต่ฝันว่าได้ไปบ้าน
ได้ไปบ้าน
แล้วได้ไปแต่งหน้าแต่งหยังนำเพิ่นบ่
แต่งหน้านี่ แต่งหน้ายังบ่ทันแต่ง
อ๋อบ่ทันได้แต่ง
ยังบ่ทันแต่งเพราะว่า
แค่แค่ไปถามชุดว่ามีชุดบ่แต่เพิ่นก็อยู่ร้านเพิ่นมีหมดเดะชุดไอ้ชุดให้เช่าเป็นชุดอิหยังก็ชุดรำชุดแต่งงานชุดหยังเนาะมีครบหมดเลยนะครับ
แม่น แม่น
เพิ่นก็ดีนะครับ ไปมื้อนี้เพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นไปไปแข่งตัดตัดผม แต่งตัดแต่งทรงผมอยู่นนทบุรีเพิ่นเพิ่งกลับมาฮอดมื้อเช้าพอดีเลยนะครับ ถ้าไป ถ้าไปช้ากว่านี้ก็สิบ่ได้เพราะว่าเพิ่นจะกลับไปกลับมาไปไปสอน ไปสอนหยังสอนช่างตัดผม มันจะคล้ายๆเป็นครูครูสอนตัดผม เพิ่นจะไปกลับเดินทางไปกลับกรุงเทพนี่ดู อาทิตย์หนึ่งจะเปิดเปิดร้านอยู่จักมื้อก็สองมื้อบ่สองหรือสามมื้อ
มื้อหนึ่งปิดสามมื้อก็มี บางเที่ยสองมื้อเพิ่นก็ปิดสี่ห้ามื้อ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ได้เปิด
อ๋อ เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่
แม่น
นะครับ อาทิตย์หนึ่งเอาเอาเลยอาทิตย์หนึ่งนี่เปิดประมาณสามมื้อนะครับ แต่ก็โชคดีอยู่ที่ว่าไปไปได้บ้านเลขที่บ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่สองหนึ่งสองหมู่สามอาทับสามหมู่สิบเอ็ดนะครับแอดก็ฮอตไปตัด ตัดหยังเออเออไปปลูกมันไปปลูกมันซอยน้องน้ำทิพย์ก็กลับมาก็เลยนำเสนอแนวทางเลยนะครับผม หลังจากงวดที่แล้วนี่นะครับ บาง เอฟ ซี บางท่านก็ไม่เห็นคลิปนะแอดก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็นหยังคือบ่เห็นคลิปนะครับ แต่มี เอฟ ซี อยู่ประมาณเกือบ สามหมื่น ท่านนะครับผมที่เห็นคลิปนั้นนะครับผม อันนี้แอดก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือบ่เห็นนะครับ ไม่แน่อาจจะไม่ได้กดติดตามและกดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมด มันจะบ่เด้งและก็จะบ่บ่ดันขึ้นบ่บ่ส่งคลิปไปหาเครื่อง
ต่อต่อ
เครื่องนั้นนะอ๋อเตือต่อเพิ่นมาเอาไว้นั่นเพิ่นมาเอาดินนะครับ
ต่อ
อ่ะถ้าถ้าอยากได้รับชมทุกคลิปนะครับผมต้องกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ มันเป็นรูปกระดิ่งอยู่นะครับ กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ มันจะเด้งเข้า เวลาเรามีคลิปเด็ดๆดีๆ มันก็จะส่งเข้า มันจะแจ้งเตือนตลอดเวลานะครับผมสำหรับแนวทางของแอดไมค์แล้วก็แอดกาหรือว่าแนวทางจากทางช่องที่นำเสนอนะครับผมสำหรับความฝันแอดไมค์งวดที่แล้วนี่ก็ฝันว่ายาใส่ชุดแดงพาไปบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกนะครับ แล้วก็งวดนี้ฝันว่าได้ไปร้านตัดแต่งทรงผมหรือว่าร้านแต่งหน้าบ้านเลขที่ สองหนึ่งสองหมู่อ่าทับสามนะครับสองหนึ่งสองทับสามหมู่สิบเอ็ดนะครับ เป็นคล้ายๆแบบ ฝันแอดเลยเนาะแอดฝันว่าได้อาบน้ำให้สองคนเด็กน้อยสองคนยืนข้างกันแอดว่า มีสามตัวแม่นบ่
ที่ว่า ที่ว่าอย่าไปมึงตอนเช้านี้
แอดว่ามีมีสามตัวแน่นอนนะครับผม อ่ามื้อนี้แอดก็ขอบคุณสำหรับความฝันของแอดใหม่นะครับผมที่มาแบ่งปันแล้วก็มาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องได้รับชมนะครับผมสำหรับ ท้ายคลิปเดี๋ยวแอดจะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าสำหรับแนวทางของแอดใหม่นะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางของแอดใหม่พารวยนะครับผมฝันต่องวดได้ หกสี่นะครับผมผู้เฒ่าบอกให้ไปเฮ็ดบุญว่าถูกหวยสามงวดแล้วนะครับผมให้ไปเฮ็ดบุญนะครับ คันบ่ไปจะบ่สบาย จะป่วยหรือว่าเป็นไข้นะครับพอดีตื่นขึ้นมาแอดใหม่ก็เป็นไข้อีหลีนะครับได้กินยาแต่เช้าๆเลยนะครับผม แล้วก็คืนตัดมาครับผมฝันว่าได้ไปบ้านหลังหนึ่งก็คือเป็นร้านซาลอนร้านตัดผมตัดแต่งทรงผมนะครับแต่พี่คนนี้เพิ่นเป็นคล้ายๆเป็น ครูสอนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เพิ่งได้เดินทางกลับมาจากนนทบุรีหรือว่าอยู่กรุงเทพนะครับเพิ่นไปแข่งตัดแต่งทรงผมนะครับก็ได้ถ้วยรางวัลมานะครับผม สำหรับ ร้านของคุณพี่นะครับอยู่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับผมอยู่ ซอยตรงข้ามกับ โลตัสนะครับผมซอยตรงข้ามกันขี่ขึ้นมานะครับผมจะเห็นเลยนะครับผมป้ายใหญ่ๆเลยนะครับอยู่หน้าร้านนะครับผม อ่าสำหรับแนวทางนะบ้านเลขที่นะครับผม บ้านเลขที่สองหนึ่งสองทับ สามหมู่สิบเอ็ดนะครับ อายุนี่กับวันเดือนปีเกิดนี่เป็นของคุณพี่หรือว่าเจ้าของร้านนะครับผม เกิดวันที่ยี่สิบสี่พศสองพันห้าร้อยหกอ่าสองพันห้าร้อย ยี่สิบหกนะครับอายุสามสิบเก้าปีวงเล็บโสดว่าจังสั่นนะครับเพิ่นว่า <laughs> นะครับผมอ่าสำหรับวันที่แล้วนี่ก็มี เอฟ ซี หมานกันหลายนะครับผมไปเจอ เอฟ ซี อยู่ที่ตลาดนะครับผมหลายท่านนะครับผมก็ว่าหมานนำอยู่นะครับบางท่านก็หมานบางคนก็ว่าลืมนะครับผมเขียนไว้อยู่แอดแต่หอดมือมาแล้วก็บ่คิดพ้อเลยนะครับผมเวลาออกมาเสียดายว่าซั่นนะครับผมเอาใหม่นะครับผมงวดนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับผมเรานำเสนอตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ด สิบแปดเลยนะครับผมมื้อนี้วันที่สิบแปดนะครับผมคลิปวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสำหรับแนวทางของแอดใหม่ฝันสองคืนติดนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้าพารวยครับผมคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ